มาพลิกตัว
หันไปหามาม่าหันไปหามาม่า
พลิกตัว
หมุนหมุนหันไปหามาม่า
พลิกตัวเร็ว อ่ะพลิกตัวเร็ว อ่ะพลิกตัวเร็ว หัวใสเลย ดูโยกคอโยกคอ
โยกโยก
หัวใสเลย
ด้านไหนด้านไหนเร็ว
อ่ะเร็วซ้ายหรือขวา
ด้านไหนเร็ว
ซ้ายหรือขวาเร็ว หัว
โอ้โห
ดูหัว
มันคนเมาเลย
หัว
เมาปะเนี่ย
โดนตัวไหนมา
อิ๊ชมาตีเลย
มันย้อนแสงเนี่ย
อืม
ยิ้มยัง อ่ะพลิกเร็วพลิกเร็ว อ้นดูทางขวาด้วยนะมันพลิกไปทางขวา
อืม
อ่ะพลิกเร็วพลิกตัว พลิกตัวเร็ว พลิกตัว อ่ะเร็วพลิกตัว พลิกตัวเร็วพลิกมาเร็วพลิกมาทางนี้
จริงๆเลย
เร็วพลิกมาเร็ว พลิกตัวแล้วลูก ว่ามันจะพลิกไปทางโน้นนั่นน่ะ
อืมมันหลุม
ก็หลุมมันจะกิ้งไปทางนู้นไง
เปลี่ยนด้านพลิก
ไม่ใช่ว่างั้นแหละแต่เป็นให้ดูเวลาพลิกตัว
มันเลอมันเลอ